รูปทรงแบบนี้ผู้ใหญ่กำจรเพชรยวนนะคะท่านบอกว่า ใช่เลยคุณตู่ ถ้ารูปทรงแบบนี้แล้วเนี่ย ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยต้องได้เกวียนกว่าแน่นอนซึ่ง เท่าที่ทำมาเนี่ยยังไม่เคยได้ขนาดนี้โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 80-90 ถังแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะสารปรับสภาพดินบานเย็นรากขาวสามารถตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรบ้านเราได้นะคะในเรื่องของการใช้สารปรับสภาพดินเพื่อเป็นการฟื้นฟูดินแล้วก็บำรุงในเรื่องของรากทำให้ รากขาวรากยาวรากกินปุ๋ยจึงทำให้ต้นข้าวเนี่ยเจริญเติบโตงดงาม คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วค่ะว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยมันจะได้กี่ถังขึ้นไปนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ น้องตู่เกาะติดสถานการณ์น่าดูเลยค่ะด้วยความตื่นเต้นนะคะกับผลผลิตที่ได้จากการใช้สารปรับสภาพดินบานเย็นรากขาวนะคะของบริษัท d network Worldwide ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวมานะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุ้งที่2ค่ะคุณผู้ชมคะ ไปเกือบครึ่งรถแล้วค่ะเห็นไหมคะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลย ปริมาณข้าวนะคะ เยอะมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมคะ ยัง มีข้าวที่รอเก็บเกี่ยวอีกเยอะเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราคอยติดตามต่อกันไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม
ในฐานะเป็นประธานมูลนิธิของไทยทองดำ
ค่ะ
ก็อยากให้
ก็อยากจะแนะนำให้
พี่น้องไทย
พี่น้องเขา
น้อง
ทรงดำ
ทุกคน
อ่า
เฮ็ดนานี่เลย
แล้ว
ลองใช้สารตัวนี้เบิ้ง
อ่า
เพราะว่าได้ผลมาแล้วผู้ยากำจรนี่พิสูจน์ได้มันนี่มาเก็บเกี่ยว
<laughs>
ได้พิสูจน์แล้วว่าลดต้นทุนไป
เออ
50% แต่ได้เพิ่มผลผลิตอีก 30% จากไร่ละบอดเขียน
เออ เออ เออ
มือได้เขียนกว่า
เออ
ค่ะ
เขียนก็10 ถัง
เกียร์ก็10 ถังเออ
นี่เป็นพิสูจน์แล้วเพราะนั้นว่าพี่น้องไทยดำมาทุกคนถ้าได้ก็ติดต่อได้
<laughs>
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ดีๆที่น้องตู่จะนำมาเสนอนะคะแล้วก็วันนี้เราคงต้องขอบคุณนะคะทั้ง3ท่านนะคะที่ทดลองผลิตภัณฑ์บานเย็นกับเรานะคะจนได้ผลผลิตออกมาและเป็นที่น่าพึงพอใจครั้งต่อไปนะคะน้องตู่จะนำประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมอีกนะคะวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ